ไปเห็นแบบหกสิบเจ็ดสิบคันรถนั่งรถตู้ไปเนาะ ก็รู้สึกแบบดีใจส่ำนี้กลไกของถามว่าเขื่อนนี่แต่ก่อนนี่บ่หลายประมาณ สามสี่สิบ เขื่อนไฟฟ้า ปัจจุบันนี่มีตั้งร้อยกว่าแห่ง ดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อกราบทักทายสบายดีจ้ามื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าเด้อทุกคนเนาะ ทุกคนอาจจะ สงสัยเนาะว่า เป็นหยัง คนไทยหลั่งไหลเข้าไปประเทศลาวเที่ยวประเทศลาวตั้งหลายคนหลายท่าน แต่ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เพิ่นไปนั่งรถไฟจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ คนลาวบ่มี สิทธิ์ที่จะได้ เงินเลยเพราะว่า สุดท้ายก็เป็นของคนจีนเบิด เนาะทุกคนบางเพราะว่าจากคอมเมนต์ต่างๆเนาะที่เว้าให้มาว่า บ่ต้องดีใจดอกคนลาวจั่งซั้นซี้ถึงคนไทยที่ไปเที่ยวประเทศลาวหลายขนาดใดแต่ว่า รายได้ที่เข้าประเทศลาวก็บ่ได้เป็นของคนลาวทุกคนบ่เป็นก็บ่เป็นหยังเนาะแต่สุดท้ายในกรณีที่เพิ่นเว้าบ่เป็นก็บ่เป็นหยัง แต่แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ยัง ดีใจที่พ่อค้าพ่อขายได้ขายน้ำขายขนมข้าวต้มขายกับข้าวกับน้ำเพิ่นก็ยังแบบว่าได้ลืมตาอ้าปากเนาะทุกคนถ้าเราคิดในอีกมุมหนึ่งว่าซั่นซะแต่ถ้าเราคิดในมุมลึกๆมันก็มีความเสียใจน้อยใจเนาะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ยังดีกว่าที่เพิ่นบ่ได้เข้าไปเลย และอีกอย่างหนึ่งเรื่องการที่แบบว่าเดินทางเนาะ เริ่มการตั้งแต่เดินทางสะเพคิดว่าการที่เดินทางเสียค่ารถค่าเรือค่าหยังนี่ก็ คือสิบ่ตกเป็นของคนจีนเบิดดอกเนาะก็คือสิบ่แม่นทุกคนก็คนลาวก็ได้เป็นบางส่วน อย่างเช่นเนาะ พนักงานเพิ่นที่เฮ็ดงานนะเพิ่นก็ยังได้รับเงินเดือนอย่างน้อยเพิ่นก็ยังสิมีเออ เงินเดือนต่อไปหรือเพิ่นก็อาจจะมีแบบว่า โอ ที หรือว่าได้พิเศษอิหยังต่างๆแม่นบ่ทุกคน เราต้องคิดในทางที่ดีและก็ดีที่สุดแล้วที่คนไทยยังให้ความสนใจไปเที่ยวประเทศลาว และอีกอย่างหนึ่งก็สิมีคนลาวหลายๆคนมาเที่ยวประเทศไทย อันนี้ก็คือบางบางส่วนแต่ในส่วนหนึ่งหั้นคือที่แบบว่า อ่า คน ลาวที่เพิ่นมาเที่ยวไทยเนาะทุกคนก็ยังมีแต่บัดนี้คือในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวเนาะเพิ่นก็ไปหลายบางบ่อนก็ไปเห็นแบบหกสิบเจ็ดสิบคันรถนั่งรถตู้ไปเนาะก็รู้สึกแบบดีใจส่ำนี้ก็ดีใจหลายแล้วทุกคนถึงว่า หลักๆแล้วเงินที่เพิ่นไปนั่งรถไฟฟ้าลาวจีนสิบ่ได้เข้ามาเป็นของคนลาว แต่อย่างน้อยก็ยังแบบว่าเออได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจของของคนลาวหรือว่าแม่ค้าแม่ขายพนักงานพนักงานหรือว่าพวกที่อ่ารถลาเนาะที่เพิ่นให้ใช้บริการหรือหยังต่างๆนะทุกคนส่ำนี้ก็ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณเนาะและก็มีคนถามว่าสาวแพเป็นหยังคนลาวคือได้มีหนี้มีสินหลายก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะเหตุผลที่มีหนี้มีสินหลายก็เพิ่นก็กู้หนี้ยืมสินเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะมาสร้างเขื่อนไฟฟงอ่ามาสร้างไฟฟ้าความแรงสูงไปประเทศจีนไปประเทศจีนแต่ในมุมมองของสาวแพนะทุกคนในการนี้หั้นคิดว่าประชาชนคนลาวเรามันน้อยอยู่แล้วเรื่องรถไฟฟ้าเราบ่จำเป็นก็ได้แต่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นแนมแบบว่าหลงหลงกลไกของผู้ที่ฉลาดเฉลียวไปแล้วเนาะเว้าง่ายๆซะถามว่าประชาชนคนธรรมดามีปัญญานั่งบ่ตั๋วรถเจ็ดแปดแสนขนาดน่ะบ่มีดอกทุกคนและบ้านสาวแพก็คือสินั่งบ่ได้เพราะว่ามันอยู่บ้านนอกโพดแต่ผลลัพธ์ก็หรือว่าความแบบว่าอันนี้ก็ลำบากก็ต้องตกมาอยู่ที่ประชาชนตกมาอยู่ที่ประชาชนแนวใดอย่างเช่นเนาะคือเพิ่นจะมีหนี้มีสินหลายและเพิ่นก็จะสร้างเขื่อนนั่นนี่โน่นนะและก็ถามว่าเขื่อนนี่แต่ก่อนนี่บ่หลายประมาณ สามสี่สิบ เขื่อนไฟฟ้าปัจจุบันนี่มีตั้งร้อยกว่าแห่งโดยบ้านสะแพเนาะแต่ก่อนบ่เคยมีเขื่อนตั้งแต่เกิดพ่อแม่พ่อสะแพจนตั้งอายุหกสิบกว่าปีละบ่เคยเห็นเขื่อนไฟฟ้าจักเทื่อบัดพออายุหกสิบห้าปีทุกคนเห็นเขื่อนไฟฟ้าบ้านสะแพเพิ่นก็ไปเริ่มสร้างเขื่อนแหละเดี๋ยวถ้ายามฝนน้ำมาอิหยังน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็น้ำก็ต้องมาก็เฮาก็ต้องจำเป็นทุกคนเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดแหละเพิ่นคนทางเบื้องบนเนาะผู้อาวุโสเพิ่นสั่งมาแล้วก็จำเป็นเพราะว่าคนลาวเฮามีหนี้มีสินหลายถามว่าเขื่อนทั้งเบิดร้อยเขื่อนนี่มีอันใดแหน่ที่เป็นของของลาวภายในเพิ่นเว้ามานะแพก็ฟังข่าวมาคือกันเนาะว่าบ่มีอันใดดอกที่เป็นคนลาวมีแต่สร้างสร้างเพื่อที่จะได้ให้แบบว่าใช้หนี้ใช้สินว่าซั่นซะอันนี้คือได้ยินมาเองนะทุกคนเนาะบ่ขอพาดพิงถึงบุคคลใดก็แล้วแต่ในมุมประชาชน คนลาวเฮาที่ได้ยินกันมาเนาะ กะทำใจเลยทุกคนเฮากะเบิ่งแยงโตเองแล้วกะ สู้ต่อไปเฮ็ดหาต่อไป และก็เขาเว้าว่า อ่า คนลาวนี่ หลักๆนี่ประชากร ประเทศลาวนี่มีผู้ใดแหน่ที่เขามา เฮ็ดเวียกหลาย ทุกคนบอกเลยนะ คนที่เขามาหาเงินในประเทศลาวนี่อาจจะเป็นเวียดนาม แต่ว่าคนที่มาลงทุน สร้างหันสร้างนี้ เป็นประเทศจีนที่มาสร้าง เบิ่งเลย ตึกใหญ่ๆ ตึกใหญ่ๆแบบ สถานที่แบบใหญ่ๆห้างใหญ่ๆข้าวของเครื่องใช้ของขายที่แบบใหญ่ๆนี่ ถามว่ามีของเวียดบ่บ่มี เวียดนามบ่มีเลย เวียดนามจะมีแต่การที่แบบว่าเออมาขายมาค้าขาย แล้วก็มาแบบว่าทำการแบบว่าก่อสร้างเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ แต่ในการที่มาลงทุนอิหยังต่างๆนี่ คือสิขึ้นอยู่กับประเทศจีนเบิดเพราะว่า คนจีนเพิ่นฉลาดในการที่แบบว่าวางแผน และก็ในการที่แบบลงทุนในการที่แบบว่า อ่า อิหยังแหละทุกคนเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเวียกในการที่แบบว่า วางแผนแล้วก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ นี่ คือแบบสุดยอดคิดเบิ่งนะจากที่ลาวอยู่เฉยๆบ่มีหนี้มีสินเพิ่นยังสามารถให้คนลาวเป็นหนี้เป็นสินได้คิดเอาขนาดนั้นแหละทุกคนความเป็นเก่งสะแพรว่านะอนาคตอนาคตต่อไปข้างหน้านี่ ที่หลายๆคนเนาะโดยเฉพาะคนไทยคิดว่า คนลาวนี่ อาจจะเสีย ประเทศให้กับเวียดนาม ในในความคิดของของลาวนะทุกคน <coughs> หรือว่าในความคิดของสะแพเองนะที่สะแพได้ยินมานี่เนาะ ที่ว่าเห็นห้างอิหยังดังๆนี่ และก็สะแพเคยไปเวียงครั้งหนึ่งเพิ่นก็สิสร้าง อันบักใหญ่มันเนาะเป็นของจีนสะแพคิดว่านะ อนาคตต่อไปถ้ายังเป็นแบบนี้ถ้ารัฐ อ่า รัฐบาลของเรายังเป็นหนี้แล้วก็ยังใช้บ่ได้นี่บ่ใช้ จบสิ้นง่ายนี่ ต่อไปนี่คนที่จะยึดหรือว่าครองประเทศลาวนะอันนี้คือขอเว้าในโตของสะเพเองในความคิดของสะเพเองบ่เกี่ยวกับผู้ใดทั้งนั้นเด้อ ขออนุญาตกันแล้วกันบ่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้เตบ่เกี่ยวกับผู้ใด สะเพคิดว่าที่เฮาแนมเห็นเนาะ อันนี้บ่ขอพาดพิงถึงบุคคลใดก็แล้วแต่ที่แนมเห็นนี่คือ เฮาจะมีผล เสียโอกาสหรือว่าเสีย อ่า การปกครอง การดูแล การเบิ่งแยง การค้าขาย การเฮ็ดธุรกิจ การทำมาหากิน การที่แบบว่าคนลาวต้องเป็นอ่าแรงงาน เป็นแบบว่าผู้ใช้แรงงาน ให้แก่ประเทศจีน หลายอย่างทุกคน แค่ง่าย สวนมันสวนแม่นเนาะบ้านนอกนี่ เวลาที่เพิ่นอยากได้มาเพิ่นอยากดุดนี่ รถที่มาดุดนี่ก็มีแต่รถจีนทั้งนั้นเลย รถบักใหญ่ๆนี่ รถแบบสิบล้อซาวล้อนี่มาดุดมาเหยียบเฮ็ดมันเพเพื่อเพิ่นจะสร้างหันสร้างนี้ก็มีแต่ของคนจีนเบิดนะทุกคนเนาะ จีนจะครองประเทศลาวแล้วทุกคนบ่แม่นเวียดนามเด้อ ขอเว้าเลยนะ โอ้ยเว้ามาแล้วกลุ้มใจทุกคน โอเคเด้อ คลิปนี้จะแพ้ก็อึดอัดใจเนาะทุกคนในการเว้าเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย คำเว้าคำจาอันใดที่สะแพเว้าไปแล้วบ่ถูกต้องบ่เหมาะสมก็ต้องขอโทษขออภัย คือมันเป็นความรู้สึกจากใจเนาะที่ต้องออกมาเว้าหน่อยนึง ระบายความรู้สึกทุกคน เพราะว่าได้ยินข่าวทางบ้านแล้วมันรู้สึกแบบหดหู่ใจ แล้วก็เบิ่งข่าวบวกกับเบิ่งข่าวจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ โอ้ยโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องขอบใจเด้อสำหรับการอ่ารับชมรับฟังและสำหรับกำลังใจสำหรับการติดตามขอบใจหลายๆเด้อไปแล้วสบายดี สวัสดี